ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผม เค ที โอ by Academy ครับวันนี้เรามาเรียนรู้นะครับมาศึกษามหาวิชาในลักษณะของงานคัด หรืองานตัดในแนวของผมสั้น หรือกึ่งลักษณะของผม short hair นะครับ การทำงานนะครับเราสามารถที่จะประยุกต์หรือการใช้อุปกรณ์ต่างๆ อาจจะเป็น clipper อย่างที่เห็นนะครับ อาจจะเป็นกรรไกรหรืออาจจะเป็นลักษณะของใบมีด ทุกสัดส่วนนะครับเราสามารถที่จะ apply หรือดัดแปลง เช่นเคสนี้นะครับออสใช้เป็น clipper นะครับตกแต่งในลักษณะกรอบของทรงในแนวของผมหญิง hair free style จาก point แรกนะครับ จุดแรกออสมีการ cut หรือการตัดนะครับในโซนของซีกด้านจรสองกรอบลายชายแนว ในโซนของซีกด้านหลังหรือตัวเชื่อมต่อ สาม ก็คือการตั้งนะครับหวีในกึ่งของพีระมิดเพื่อไล่กรอบลายชายแนว ให้ศีรษะหรือโครงสร้างเขาทุยนะครับ ขอบลายชายแนวหรือลักษณะของทรงอันนี้เป็นหัวใจหลักสำหรับคนที่ชอบลักษณะของงานตัดหรืองานคัดนะครับในแนวของศีรษะทุยออสใช้หวีบางนะครับกดให้แนบนะครับหรือปลายกระดก เพื่อสร้างกรอบลายชายแนวหรือลักษณะของทรงให้ออกมาลักษณะของงานเด่น หรือกึ่งของความสวยงาม การเรียนรู้นะครับหรือการพัฒนาอย่างที่เห็นนะครับ อาจจะเป็นโซนของซีกด้านขวา ที่เราคัดหรือตัดไว้แล้ว เราก็ขยับมาในโซนของซีกด้านซ้าย กรอบปลายชายแนวในโซนของหลังหูหรือกึ่งของคลอเคลียร์อันนี้เป็นหัวใจหลักหรือการทำงานในแนวของการเชื่อมต่อนะครับ ในเคสหรือกรณีนี้เนี่ยจะเห็นนะครับศีรษะโครงสร้างนะครับของนางแบบเขาออกมาได้ทุยหรือลักษณะของความโดดเด่นในแนวของ Hair Free Style นะครับครับเพื่อนน้องนะครับตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านออสมีการ pan ไป สี่ ช่องทางนะครับ TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวนะครับ เพื่อนน้องนะครับตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษานะครับ อันนี้เรียนรู้ได้ฟรีนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้น เพียงท่านเข้ามาศึกษาหาวิชาถือว่าเราแบ่งปันนะครับ หรือให้กันซึ่งกันและกันนะครับ เข้าเรามาแล้วนะครับ เป็นกำลังใจให้ออสด้วยนะครับ ด้วยการกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดกดติดตาม กดการแจ้งเตือนนะครับ กดรูปหัวใจ เราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับที่น่ารักนะครับเป็นนะครับ เอาเทคนิคนะครับ เอาการทำงานรูปแบบนะครับ ในลักษณะของงาน pan หรืองานโชว์นะครับ ครับวันนี้ผม และทีมงานนะครับ ตลอดจนสี่สายทางก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ท่านยังรักและยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมกันอยู่นะครับ อย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วพิมพ์คำว่านะครับอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถจะรีเพย์กลับไปกลับมานะครับ ดูแล้วดูอีกได้นะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ ส่วนทาง TikTok เพียงท่านแอดนะครับ เอกมครับ S O M J I T นะครับออสสมจิตหรือออส TikTok ส่วนทาง Facebook Live Everyday แต่ละวันออสเอางานเอาข่าวสารอัพรูปแบบต่างๆ อาจจะเป็นการศึกษา